ถ้าเกี่ยวไม่เป็นอย่าลงเด้อขี้เกียจทำแผล
เอาหมวกไปมือเขา ไป
เอาถุงมือข้างเดียวครับมือซ้ายข้างเดียว
มือซ้ายมือซ้าย
มาเกี่ยวเขาขึ้นมาขายไอติมครับนี่
มือซ้ายมือซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอาออก
มาเกี่ยวเขาขึ้นขายไอติมครับผม
ไป
ไอติมกัน
หาลูกค้า ไอติมก็สิดีอยู่เด้วัน
ไม่ยังขึ้นหน้าขาวเท่านั้นน่ะ
สิเป็นลม
บอกว่าแม่จังมาเกี่ยววะ
ตายแล้ว
ระเบีย
ห่าวก็มูตัวรถลงมาถามหาตะเกียว เป็นไดครับบาทนี่
แนวโพกหัว
โอ้
มือข้างข้างไว้
ตายแล้วแนวแนวโปกหัวเอามาอย่างดีเพราะท่านได้แก้หัวฉลาก
มื้อนี้อย่าลืมเด้อว่าสามสิบสององศาเด้อมื้อนี้
มื
เตรียมเตรียมตัวตั้งแต่อยู่ขอนแก่นนู่นเนี่ย สามสิบสององศาเด้อมื้อนี้ เปิ้ลก็ไม่มาลง
ตัวนี้ข้าวกำนะครับ
เธออย่าเรียกฉันสิ
เขาเขาอีหยังเขาเขาเอื้นเขาลวกลืมผัวติ
ข้าวเหนียวดำลืมผัว
ข้าวเหนียวดำลืมผัวตายแล้วใครอยู่ผัวลุง
บ่ลืมดอก
บ่ลืมดอกขันเมียลุงเกี่ยวบ่เนี่ย
นี่สีดำเงาหนึ่งที่นี่
อะไร
เกี่ยวง่ายอยู่มันเขายืน
โอ้โห ไม่ต้องไปขายรถหรอกครับมาเกี่ยวข้าวดีกว่า ไม่ต้องไปขายรถหรอกเกี่ยวข้าวเลย
ยังอีกหลายอยู่
เออ
มันบ่เพียงกับทางเทวนี่
อีกหลายวันอยู่ปิดเต็นท์ก่อน
ทางใส่แอวเขาเอิ้นชอบ
ตายแล้ว
โมเมนมันสิล่าออกเบิด บอกมันว่ามาเกี่ยวเขามันล่าออกเบิดเด้อ
มันไปเฮ็ดงานย้อนมันขี้ข้านเกี่ยวเขานั่นล่ะ
บือ
เจ้าไปบอกลูกน้องเขามาเกี่ยวเขาเขาทีนี้จากเขาหมด โอ้โหแต่เล็ดตูนเด้ครับ มาแต่เล็ดตูนเด้เนาะบาดนี้เนาะ
ถ้าขี้มาดีๆยืมไปแล้ว
บ่ บ่แม่นคนผิวขาวเด้ครับนี่อันนี้คือเตอร์อย่างตายเลย
ยื้อ
ปกติเป็นคนผิวคล้ำเนี่ย ตายแล้ว
โอ้ย
หน้าโคกเอ้ย
เราเห็นเราก็สิสอนเนาะหน้าเจ้าของเนาะ
ส่งไปแล้วบ่อีแม่เฮ็ดไป
ความ สา ความสามารถพิเศษนะฮะ
บัก บักจีนเฮ็ดไป
ยังยังยังเดี๋ยวพวกนี้ส่ง
ป้าเจียวเข่ากับปิ่นบ่บอกเลยนี่ บ่บอกบ่รู้เลย
โอ้เขาไปรับจ้างเกี่ยวเขาคุณ
นี่ โอ้เฮ็ดได้หลายอาชีพไว้เสียเฮานี่
อันนี้บ่ได้รับจ้างเขาสิเกี่ยวเป็นบ่
เออ
ลงมาแม่เปิ้ลลองมาเกี่ยวด้วยไปไหน
ไปกูสิถือดอกคันห่มนั่น
ว้าเดี๋ยว
นิ่ง
แล้งจะเกี่ยว
เกี่ยงกันแล้ววันนี้
เกี่ยวกันเกี่ยวน่ะบ่ายสามเกี่ยวกับบ่ลา
รถเกี่ยวก็มีครับแต่ว่าเอาบรรยากาศมาสั่นว่า รถเกี่ยวก็มีนะแต่ไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้สมัยตะกี้นี่ ทางเป่งน้ำหน้าโคกจังซี่นี่ก็ห่างซิ่งนกขุมแล้วครับ